ได้เวลาลงทะเบียนโครงการคนละครึ่งแล้วครับ อันดับแรกทุกคนจะต้องโหลดแอปเป๋าตังมาไว้ในโทรศัพท์ไว้เสียก่อนนะครับ เมื่อมีแอปเป๋าตังในโทรศัพท์แล้ว เราก็กดเข้าไปที่แอปเป๋าตังกันเลย เมื่อเข้ามาในแอปเป๋าตังแล้วสำหรับผู้เคยร่วมโครงการเฟสที่ ห้า มาแล้ว หนึ่ง ให้กดแบนเนอร์ที่มีสัญลักษณ์โครงการคนละครึ่ง กดเข้าไปเลย
สอง อ่านรายละเอียดและกดปุ่มลงทะเบียน สาม ระบบจะแสดงข้อความการรับสิทธิ์ สองพัน บาท หรือ สองพันสี่ร้อย บาท ตามสิทธิ์ที่ท่านจะได้รับกัน แล้วกดปุ่มตกลง
เป็นอันเสร็จสิ้นการลงทะเบียนโครงการคนละครึ่งของคนที่เคยร่วมในเฟสที่ ห้า แต่ท่านต้องทำการตรวจสอบว่าได้รับอนุมัติหรือไม่ก่อนนะครับ โดยกลับไปที่หน้าแรกของแอปเป๋าตังแล้วกดเข้าไปที่แบนเนอร์คนละครึ่งอีกครั้ง
ระบบก็จะแสดงหน้าหลักโครงการ แสดงสิทธิ์คนละครึ่ง plus ที่มีข้อความแจ้งว่า สิทธิ์รัฐช่วยจ่าย ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ไม่เกินวันละ สองร้อย บาท และแสดงวงเงินที่ท่านได้รับจากโครงการ นั่นแสดงว่า ท่านได้รับอนุมัติเงินตามโครงการแล้ว
แต่ถ้าหากไม่ได้รับอนุมัติ ระบบก็จะแจ้งข้อความที่ไม่อนุมัติอย่างใดอย่างหนึ่ง ดังต่อไปนี้ หนึ่ง สิทธิ์เต็มแล้ว หรือ สอง เป็นผู้ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ หรืออาจเป็นข้อที่ สาม เป็นผู้มีคุณสมบัติไม่เข้าเงื่อนไข ต่อมาสำหรับผู้ไม่เคยร่วมโครงการเฟสที่ ห้า มาก่อน ก็เข้าแอปเป๋าตังเช่นกัน และกดแบนเนอร์คนละครึ่ง เพื่อเข้าไปลงทะเบียนเช่นกัน ระบบก็จะนำไปยังหน้ายืนยันการลงทะเบียน กดลงทะเบียนและจะปรากฏหน้ากำลังรอผลการลงทะเบียน ระบบจะตรวจสอบคุณสมบัติ แล้วแจ้ง เอส เอ็ม เอส ภายใน สาม วัน หากอนุมัติแล้วก็จะได้รับข้อความ ลงทะเบียนคนละครึ่ง plus สำเร็จแล้ว
และต้องไปกดตกลงอีกครั้งในหน้าที่ระบบแสดงข้อความ การได้รับสิทธิ์ และวันที่เริ่มใช้สิทธิ์โครงการ จึงจะเป็นการเสร็จสิ้นการลงทะเบียน ระบบก็จะแสดงหน้าหลักโครงการ แสดงสิทธิ์คนละครึ่ง plus ที่มีข้อความแจ้งว่า สิทธิ์รัฐช่วยจ่าย ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ไม่เกินวันละ สองร้อย บาท และแสดงวงเงินที่ท่านได้รับจากโครงการ นั่นแสดงว่า ท่านได้รับอนุมัติเงินตามโครงการแล้ว